องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศแจ้งเตือนเกี่ยวกับสถานการณ์โรคฝีดาษลิง โดยระบุว่าทวีปยุโรปยังคงเป็นศูนย์กลางการระบาดขนาดใหญ่ที่สุดที่อยู่นอกพื้นที่ระบาดเฉพาะถิ่นในแอฟริกาตะวันตกและแอฟริกากลาง ฝีดาษลิงได้แพร่กระจายหลังมีการรวมตัวในงานเทศกาลและงานเลี้ยงขนาดใหญ่หลายพื้นที่ เพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นในยุโรปและพื้นที่อื่นๆ และคาดการณ์ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ฝีดาษลิงจะระบาดเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูร้อนนี้ นายแพทย์ทีโดรส อัดฮานอม กรีบิเยซุส ผู้อำนวยการ ดับเบิลยู เอช โอ เปิดเผยว่า ดับเบิลยู เอช โอ ได้รับการรายงานผู้ติดเชื้อฝีดาษลิง ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันแล้วมีอาการป่วย และไปตรวจพบว่าเป็นอาการติดเชื้อฝีดาษลิงที่คลินิกสุขภาพทางเพศ การเกิดขึ้นอย่างกระทันหันของฝีดาษลิงในหลายประเทศพร้อมกัน บ่งชี้ว่าการระบาดอาจเกิดขึ้นมานานระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ถูกตรวจพบ ผู้อำนวยการ ดับเบิลยู เอช โอ เตือนด้วยว่าสถานการณ์การระบาดของฝีดาษลิงยังดำเนินต่อไป และคาดว่าจะพบผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงเพิ่มขึ้น และใครก็ติดเชื้อได้หากสัมผัสอย่างใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ โดยทั่วไปแล้วอาการติดเชื้อฝีดาษลิงจะสามารถหายได้เอง จะมีอาการขั้นรุนแรงเพียงบางคนเท่านั้น พร้อมกับเรียกร้องให้ประเทศที่พบการแพร่ระบาด ขยายการติดตามโรคให้กว้างขึ้น เพื่อให้สามารถระบุตัวผู้ติดเชื้อในชุมชนได้โดยเร็ว ดอกเตอร์ไมค์ไรอัน ผู้อำนวยการฝ่ายฉุกเฉินของ ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าจากปัญหาสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จะส่งผลให้ทั้งคนและสัตว์เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม รวมทั้งพฤติกรรมการหาอาหาร ผลที่เกิดขึ้น คือโรคที่ปกติจะพบว่าติดต่อเฉพาะในสัตว์ กลับมาสามารถกระโดดข้ามสายพันธุ์มาติดต่อสู่คนได้มากขึ้น ด้านสำนักงานองค์การอนามัยโลกประจำยุโรปกังวลว่าการยกเลิกบังคับใช้มาตรการสกัดกั้นโควิด สิบเก้า ในการเดินทางระหว่างประเทศและกิจกรรมต่างๆ อาจเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดการแพร่เชื้อฝีดาษลิงอย่างรวดเร็ว พร้อมเรียกร้องให้แต่ละประเทศใช้กลไกแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับการแพร่ระบาด เพิ่มการเฝ้าระวัง และการติดต่อสื่อสารในชุมชน ป้องกันการแพร่กระจายข้อมูลเท็จบนโลกออนไลน์ จนนำไปสู่ผลกระทบในทางลบต่อระบบสาธารณสุข ส่วนที่อังกฤษสำนักงานความมั่นคงด้านสุขภาพแห่งสหราชอาณาจักรออกคำแนะนำใหม่เกี่ยวกับผู้ติดเชื้อฝีดาษลิง โดยระบุว่าควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงของตนเองเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน โดยเฉพาะสัตว์ที่เป็นหนูเจอร์บิน หรือหนูทะเลทราย หนูแฮมสเตอร์ และสัตว์ตระกูลฟันแทะ เพราะอาจมีความไวต่อโรคนี้เป็นพิเศษ และกังวลว่าเชื้อไวรัสฝีดาษลิงอาจแพร่ระบาดไปยังประชากรสัตว์ดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าสำนักบริหารศุลกากรทั่วไปหรือ จี เอ ซี ของจีนได้จัดเตรียมคณะผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินความเสี่ยงและดำเนินมาตรการเข้มงวดทั้งการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายการตรวจสุขภาพของผู้เดินทางและกระชับการกักกันสินค้านำเข้าและสัตว์จำพวกฟันแทะพร้อมยกระดับจัดการความปลอดภัยทางชีวภาพของห้องปฏิบัติการและเตรียมความพร้อมสำหรับการทดสอบเชื้อไวรัสต่างๆรวมทั้งผู้เดินทางทั้งขาเข้าและขาออกต้องรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ศุลกากรหากรู้สึกไม่สบายมีไข้ปวดศีรษะเจ็บกล้ามเนื้อหรือมีผื่นแดงเพื่อป้องกันความเสี่ยงการติดเชื้อฝีดาษลิง ส่วนสถานการณ์ทั่วโลกของโรคฝีดาษลิงตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมามีการรายงานผู้ป่วยรายแรกในประเทศที่ไม่ใช่พื้นที่โรคประจำถิ่นของโรคนี้พบว่ามีผู้ป่วยแล้วกว่า เจ็ดร้อย คนในกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกโดยประเทศที่มีผู้ป่วยสูง ห้า ลำดับแรกได้แก่สเปน อังกฤษ โปรตุเกส แคนาดา และเยอรมัน จากข้อมูลทางระบาดวิทยาของสถานการณ์ทั่วโลกพบว่าส่วนใหญ่เป็นเพศชายร้อยละเก้าสิบแปด เพศหญิงร้อยละสอง ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปีมากถึงร้อยละเก้าสิบเก้า ส่วนสถานการณ์ในประเทศไทยยังไม่พบรายงานผู้ป่วยยืนยันมีรายงานผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สงสัยแต่ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการไม่พบเชื้อฝีดาษลิงแต่อย่างใดขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ